โด เร มี โด เร มี
นี่เป็นเสียงของดนตรี เอาทำนองแบบนี้ใส่ในคำบ้างได้ไหม
เอกโทตรีจัตวาเติมเข้าไปถ้าไม่เติมก็อ่านได้กลายเป็นเสียงสามัญ วรรณยุกต์ ผันสนุกทุกที
วรรณยุกต์ เกิดเป็นเสียงดนตรี
มีห้าเสียงสี่รูปจำให้ดี
สามัญเอกโทตรีจัตวา
อักษรกลางผันได้ครบทุกตัวไม่ต้องปวดหัวอ่ะลองมาผันกันดู
กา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  จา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  ดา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  ตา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  บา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  ปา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  อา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 
โด เร มี โด เร มี
นี่เป็นเสียงของดนตรี เอาทำนองแบบนี้ใส่ในคำบ้างได้ไหม
เอกโทตรีจัตวาเติมเข้าไปถ้าไม่เติมก็อ่านได้กลายเป็นเสียงสามัญ
อักษรสูงผันได้สามเสียงเอาช่วยผันให้พร้อมเพรียงสามัญเอกโท
ขา ขา ข้า ฉา ฉา ชา ถา ถา ท่า ผา ผ่า ผ้า ฝา ฝ่า ฝ้า สา สา ซ่า หา หา ห้า โด เร มี โด เร มี
นี่เป็นเสียงของดนตรี เอาทำนองแบบนี้ใส่ในคำบ้างได้ไหม
เอกโทตรีจัตวาเติมเข้าไปถ้าไม่เติมก็อ่านได้กลายเป็นเสียงสามัญ
อักษรต่ำจำไว้ให้ดีนะ
จะผันกี่ทีก็มีอยู่แค่สามเสียงจ้า
คา ค่า ขา งา ง่า งา ชา ชา ช้า ซา ซา สา
ทา ท่า ท้า นา หน้า นา พา ผ้า พา ฟา ฟ้า ฟ้า มา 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 ยา ย่า ยา วา ว่า วา หา ห้า หา โด เร มี โด เร มี
นี่เป็นเสียงของดนตรี เอาทำนองแบบนี้ใส่ในคำบ้างได้ไหม
เอกโทตรีจัตวาเติมเข้าไป ถ้าไม่เติมก็อ่านได้กลายเป็นเสียงสามัญ วรรณยุกต์ ผันสนุกทุกที วรรณยุกต์ เกิดเป็นเสียงดนตรี มีห้าเสียงสี่รูปจำให้ดี สามัญเอกโทตรี จัตวา
ค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะอ่ะคลิปนี้นะเป็นคลิปนะคะอธิบายใบงานที่ สิบเอ็ด นะ อ่านและสังเกตคำที่พยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำนะ อักษรต่ำนะคะอ่ะดูค่ะหน้าตานะ กิจกรรมนี้เป็นอย่างไรนะคะ แต่แดงมาแล้วจ้า เจ้าหญิงมาแล้วด้วยนะคะอ่ะใบงานที่ สิบเอ็ด อ่านและสังเกตคำที่พยัญชนะต้นเป็นอักษร ต่ำนะ อักษรต่ำนะ อักษรต่ำนะ จากที่นักเรียนดูคลิปนะ ยังจำได้ไหมคะ อักษรต่ำเนี่ยสามารถผันได้ทั้งหมดกี่เสียงนะคะ อ่า ถูกต้องค่ะนะ เสียงที่ผันได้สามัญ สามัญโทตรีนะ สามัญโทตรีนะ อ่ะ นะคะ ทีนี้มาดูนะคะ วรรณยุกต์เนี่ยนะ จะมีรูปแล้วก็เสียงนะ รูปคืออะไรนะ รูปคือสิ่งที่เรา มองเห็นได้นะคะ รูปคือสิ่งที่เรามองเห็นได้ เอามองเห็นไหมคะนักเรียนนะ รูปวรรณยุกต์เนี่ย อะไรที่มีรูปวรรณยุกต์บ้าง อ่ะ มองเห็นไหมคะ อืม อ่ะ พยายาม <laughs> ให้มองเห็น อ่ะ นะ อ่ะ รูปวรรณยุกต์นะคะ อะไรที่มีรูปนะ รูปคือสัญลักษณ์แทนใช่ไหมคะ ไม้เอกมีรูป สามัญมีรูปไหม ไม่มี ไม้โทมีรูป ไม้ตรีมีรูป ไม้จัตวามีรูปนะคะ อ่า ที่มีรูป ไม้เอกนะคะ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี นะคะและไม้จัตวานี่คือรูปของวรรณยุกต์นะรูปจะมีแค่สี่รูป สี่รูปเท่านั้นนะแต่เสียงจะมีห้าเสียง นะตามเพลงไงวรรณยุกต์พันนุกทุกทีวรรณยุกต์เกิดจากเสียงดนตรี มี ห้าเสียงสี่รูปจำให้ดี สามัญเอกโทตรี จัตวานะอ่ะนะนักเรียนมาสังเกตตารางด้านบนสุด นะเห็นเห็นพี่ อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะเจลมูน <laughs> อ่ะช่องตารางมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกช่องใช่ไหมคะช่องตารางมีหกช่อง ช่องแรกเนี่ยนะ ช่องแรกจะเป็นนะอักษรที่เราจะต้องผันกัน นะก็คืออักษรต่ำ นะพยัญชนะที่นักเรียนเห็นเนี่ยเป็นอักษรต่ำหมดเลยนะคะ จะต่ำเดี่ยวต่ำคู่เท่านั้นเองนะคะทีนี้เวลาเราผันวรรณยุกต์นะคะเบื้องต้นเลยนะคะ ยังจำวิธีการอ่านแจกลูกได้ไหมคะต้องออกเสียงอะไรก่อน ออกเสียงพยัญชนะ ตามด้วยสระ อันนี้พิเศษมีอะไรคะมีวรรณยุกต์มาใส่บนหัวด้วยนะ ก็จะต้องออกเสียงอะไรคะพยัญชนะสระและวรรณยุกต์นะคะสามตัวนี้ตามลำดับเลยนะคะ อ่ะตัวอย่างเช่นนะคุณครูจะฝึกแจกลูกก่อนนะคะแล้วค่อยอ่านเป็นคำนะถ้าเราแจกลูกคล่องแล้วเราก็สามารถอ่านเป็นคำได้ นะคะ อ่ะเรื่องพยัญชนะ จบไปแล้วอักษรต่ำนะ นี่คือพยัญชนะอักษรต่ำหมดเลย มาดูค่ะ เสียงวรรณยุกต์ เสียงวรรณยุกต์มีเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรีและเสียงจัตวา เสียงมีเท่าไหร่คะเสียงมี ห้า ห้าเสียง นะส่วนรูป นะรูปมีแค่สี่รูปเท่านั้นนะเราพูดถึงรูปของวรรณยุกต์ นะมีสี่รูปนะสามัญไม่มีรูปนะ เสียงเอกอ่ารูปเอกนะรูปเอกอันนี้คือรูปเอก นะรูปโท แต่ในเรียนสังเกตไหมคะเอ๊ะทำไมมันขยับช่องเนี่ยทำไมมันไม่อยู่ตรงบ้านของมันเนี่ยจริงๆแล้วเสียงเอก ต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่นี่นี่คือความพิเศษของอักษรต่ำค่ะ ไม่ตรงบ้านไม่ตรงปกใช่ไหมคะ เสียงสามัญนี้ปกติเลยนะออกเสียงปกติรูปก็ปกติเขียนปกติหมดเลยสามัญ นะถ้าเป็นอักษรต่ำ อักษรกลางก็เหมือนกัน นะคะเขียนตรงรูปตรงปก อักษรต่ำ มีเสียงเอกไหมคะ ไม่มีเลยเห็นไหมคะ ว่างเปล่าเลย แต่มีรูปเอก เห็นไหมคะ ทุกคำมีรูปเอกหมดเลย แต่กระโดดมาอยู่ที่บ้าน ไม้โทหมดเลยเห็นไหมคะ หนีแล้วนะ ไม้เอกไม่อยู่แล้วนะคะ แสดงว่าถ้าเราเห็นอักษรต่ำที่ใช้รูปเอก เสียงมันจะไม่ตรงนะคะ เสียงมันก็จะกลายเป็นเสียงโท รูปเอกเสียงโทข้ามบ้าน เช่นเดียวกัน ถ้าเป็นรูปโท ไม่ตรงปก ไม่ตรงบ้าน รูปโทเสียงจะเป็นตรี และไม่มีจัตวานะคะ เอกจัตวาตัดไปเลย อีว่างๆเนี่ยคือผันไม่ได้นะคะ ผันไม่ได้นะคะ อ่า ฉะนั้นอักษรต่ำจะผันได้แค่สามเสียง สามัญ โท ตรี สามัญ พื้นเสียง เป็นเสียงสามัญ ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ เสียงโท รูปเอก แต่เสียงเป็นโทนะคะ ต่อไป รูปโท เสียงจะเป็นตรีนะคะ มันจะข้ามบ้านกันไปนะคะ อ่ะ ทีนี้มาฝึกอ่าน ถ้าจำเพลงได้นะ แยกพยัญชนะได้ สูงกลางต่ำก็ผันได้สบายเลยนะคะ นึกถึงเพลงไว้นะคะ อ่ะ ตัวอย่างเช่น คอ อา คา คอ อา คา ไม้เอก คา คอ อา คา ไม้โท ขา คา ค่า ขา ขอ อา ขา ขอ อา ขา ไม้เอก ขา ขอ อา ขา ไม้โท ค่า ขา ขา ค่า ซอ อี ซี ซอ อี ซี ไม้เอก ซี่ ซอ อี ซี ไม้โท สี ซี ซี่ สี อ่า นะคะคุณครูสอนอ่านแล้วเวลาเรียนฝึกอ่านก็ให้ลองสะกดนะคะ สะกดแล้วก็ฝึกจนคล่อง พอคล่องแล้วเราก็อ่านเป็นคำได้นะคะ อ่านเป็นคำ อ่ะ ฟังคุณครูนะคะ คา ค่า ขา ซา อ่ะชอช้างนะ ชา ชา ช้า ซี ซี่ สี ที ที่ ที พือ พือ ผือ ฮือ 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 งู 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 มู มู่ หมู นะคะอ่านะคะอย่าลืมฝึกนะคะอ่ะนะสำหรับคนนักเรียนที่สามารถดูคลิปคุณครูได้นะคะก็ฝึกอ่านเป็นคำนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะส่งคลิปนะการอ่านมาที่ไลน์กลุ่มนะของ ห้องคุณครูได้